สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ผมบ้าวนาสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะหาแนวใส่อยู่เอ้ยบ่แม่น หาแนวใส่แลงใส่ไงนะครับหาแนวอยู่ในกินคือเก่านี่แหละนะครับเนาะ มื้อนี้เอาเป็นเมนูบ้านๆนะครับ เพราะว่าช่วงกลางเดือนแล้ว ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็ไปใส่มาใส่ก็ระวังนะครับเด้อ ใส่แมสนะครับเด้อล้างมือด้วยเจลหรือว่า อ่า สบู่เหลวนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับเนาะ มื้อนี้เอาเป็นเมนู บ้านๆที่เก่านี่แหละเอาแบบง่ายๆครับมื้อนี้ เขาสิมานี่ครับ มื้อนี้พระเอกเขานี่เป็นไข่ต้มนะครับเด้อ เขาสิมาแกงไข่ แกงไข่ใบชะพลูนะครับใบชะพลูปูอัดนี่ครับ นี่ครับใบชะพลู อ่าภาษาอีสานบ้านเขาก็ ผักอีเลิศนะครับเนาะภาษากลางนะครับก็จะเป็น ใบชะพลูนะครับเนาะ เอามื้อนี้แหละแกงไข่ใบชะพลูมื้อนี้เอาแบบสไตล์บ้านๆอีสานเขานะครับเครื่องเทศก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะ มีพริกแกงนะครับแล้วก็วัตถุดิบเขาก็มีปูอัดแล้วก็มีไข่พระเอกเขาแล้วก็มี กะทินะครับแล้วก็พริกแล้วก็ พริกจินดานะครับแล้วก็พริกไทยอ่อนประมาณนี้นะครับเนาะ เอาบ่ว่าอะไรฮะลุยกันรวดบาดนี้ มาครับผมเริ่มแกงกันเลย อ่ะกะทิลงไปเลยครับ อ่ากะทิลงไป อ่าเคี่ยวให้แตกมันเลยครับ อืมประมาณนี้นะครับเนาะ เคี่ยวให้แตกมันนะครับ นะครับผมมาเลย กะทิเขาเดือดแตกมันแล้วครับเนาะพริกแกงลงเลยครับ อ่า เคี่ยวพริกแกงมาดิ คั่วพริกแกงกับกะทิให้มัน ได้ที่เลยมันเอาไปให้มันเข้ากัน นี่เห็นป่ะครับมันจะเดือดได้ที่แล้ว พริกแกงเขาก็หอมนะครับนี่ เข้ากันได้ที่ละ เริ่มเดือดเริ่มนี่ละ ครับผมไอ้ น้ำกะทิเขานี่เขาเคี่ยวได้ที่แล้วผู้ใดมัก ข้นหรือว่ามัก บ่ข้นนี่ก็เอาน้ำเปล่าเติมลงไปได้นะครับเพราะว่า เพื่อที่จะให้มันได้รสชาติตามที่เขาต้องการนะครับเพราะว่า บางคนอาจจะมักบ่คือกันนะครับเนาะนะนี่มันเดือดได้ที่แล้ว นะครับปรุงรสเลย ปรุงรสครับ น้ำปลาครับ ตามใจชอบนะครับเค็มหน่อยเค็มไรเอาพอดีก็ได้นะครับ อ่า น้ำตาลปี๊บครับ อ่าผมใส่ประมาณนี้ บ่เอาหวานหลายนะครับผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานหลายก็ได้แล้วแต่ครับเพราะว่า รสชาติของอาหารที่ จะแซ่บนี่ขึ้นอยู่กับ อ่ารสชาติที่เขาต้องการนะครับเขาปรุงหมดเลยนะครับ อ่าผงนัวนิดนึงครับ <coughs> ซั่ว นี่ อ่ะได้ที่แล้วก็ ไข่เขาลงไปเลยครับ อ่ะไข่เขาลงไปได้ที่แล้ว นะครับ ตามด้วย พริกไทยอ่อนครับ นี่ ผมใส่ประมาณนี้นะครับหรือว่าผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย นะครับพริกจินดานะครับผมหั่นเฉียงเรียบร้อยแล้วใส่เลย นะครับ ปูอัดครับ ลงไปเลย อ่ะ มานี่นะครับเนาะอ่ะปิดไฟหน่อยครับ รอให้หม้อเดือด มาครับบัดนี้ สุดท้ายนะครับ นี่หม้อเดือดได้ที่แล้ว โอ้ร้อนร้อนร้อน สุดท้ายครับใบชะพูลงเลยครับ นี่ สวด นี่ครับเห็นบ่ สีสันงาม ปิดฝา แป๊บหนึ่ง ครับมาเบิ่งหมอนกันบัดนี้ โอ้นี่ครับสุดท้ายละ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับ เห็นบ่ น่ารับประทานนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าบ่มีอะไรก็ฝากพ่อแม่น้องเฮา กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย